สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ จะมาสอนเพิ่มไลค์นะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดได้รวดเร็วมากๆเลย ดูเทคนิคนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์กันมาได้เลย
คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์บริการเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลย มีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวแพลตฟอร์มนะคะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ หรืออยากตรวจสอบบริการกันก่อนได้ตรงนี้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ 5 ตัวนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่ค่ะ กดไปที่แพลตฟอร์มนั้นๆก่อนเลยนะคะ อยากได้แพลตฟอร์มไหน หรือกดทั้งหมดนี้ก็จะมีทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มติดตาม เพิ่มรีวิว เพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ
แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook กดไปที่ Facebook นะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้ วันนี้ขอเลือกเป็นรวดเร็วตรงนี้แล้วกันนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยรวดเร็วที่สุดตอนนี้เลยนะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็น 2719 ตรงนี้แล้วกันนะคะ ด้านขวามือตรงนี้ค่ะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ก็อ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะในส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโพสที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสนี้นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำประวัติกันได้เลย ยอดเดิมอยู่ที่ 3 นะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะกันยอดไม่ได้ขึ้นให้ นำลิงก์มาวางแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 ใส่กันไป 100 เลยค่ะ ในราคา 6 บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ทางระบบลิงก์มาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ หน้าเขียวๆตรงนี้เลย ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละเลขบริการอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลย สถานะตอนนี้ค่ะ เราทางระบบดำเนินการตรงยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ
ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 4 ช่องทางกันเลย ก็จะเป็นตัวสแกน QR Code นะคะ True Money Wallet Crypto นะคะ ตัวนี้โอนเงินต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยนะคะ และอังเปา Wallet นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะ ตัวติดต่อแอดมินตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้า เข้าช้าสักนิดนึงนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ความสะดวกรวดเร็วก็ติดต่อไลน์กันตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ทุกๆการเติมเงินของทางเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้รับโบนัส 5% กันเลย ตอนนี้นะคะมีซีรีส์กันด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินครบ500 แล้วก็สามารถเลือกดูซีรีส์ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ การคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากรู้ยอดเงินนะคะ ที่ได้รับการคืนมานะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย บริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียด มาดูรายละเอียดกันได้ที่หน้านี้เลยนะคะ สามารถตรวจสอบรายละเอียดกันได้ตรงนี้ และสั่งซื้อกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะยอดไลค์ของ Facebook ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น 103 แล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KM-social กดพาลิงก์กันไปได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ